อยู่ตรงไหน เดินเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาชิดๆเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะอ๋อได้ออกทีวีหรือเปล่าหน้า เพื่อนบังหรือเปล่า ถ้าบังก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง เข้าใจไหมลูก เข้ามาให้มันครบนะลูกนะ ซิกแซกซิกแซกกันหน่อย นะคะใครที่มีหน้าเพื่อนบังก็ต้องไปหามุมนะลูก ข้างๆของน้องแพรยังว่างอยู่แก้มมองไม่เห็นแก้มเลยโอเคตอนนี้โอเคเห็นหน้าทุกๆคนแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ถ่ายภาพกันสักนิดนึงค่ะถ่ายภาพ พี่บอมเปิดหน้าฝาหน้ากล้องยังพี่บอม นะเดี๋ยวยิ้มกันสวยๆคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศกันสักนิดนึงนะคะ น้องมิกทำหน้าตรงๆลูกน้องมิกมองกล้องโอเค1 2 3และนี่คือภาพบรรยากาศค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ เป็นวันที่2แล้วแล้วเดี๋ยวจะมีอีก2วันค่ะ นั่นคือวันเสาร์ที่ 25 แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 26 นะคะ ก็ฝากติดตามคุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะคะ ว่าครั้งต่อไปน้องๆจะมีพัฒนาการที่เก่งกว่านี้อีกหรือไม่อย่างไรนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้ว กันสำหรับช่วงนี้พวกเราทั้งหมดเลยนะคะ ขออนุญาตจากลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย